ที่วัดกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วัดกลางร่วมกับสำนักศิลปากรที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานี กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการบูรณะปิดทององค์พระบทวัดกลาง พระโบราณเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี ซึ่งเป็นพระประธานประดิษฐานในวิหารวัดกลาง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระบทให้กลับมาสวยงาม สมควรแก่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีมา สองร้อย กว่าปีเช่นกันในการนี้ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ โดยการโอนเงินบริจาคเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาอุบลราชธานี เลขที่บัญชี สองห้าหก สี่ หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด ห้า พระบทเป็นพระประธานในวิหารของวัดกลางที่มีมาตั้งแต่ครั้งสร้างวัด เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่งดงามมาก สร้างด้วยกรรมวิธีแบบโบราณที่เรียกว่าปูนน้ำอ้อย เป็นพระพุทธรูปที่ประสาทพรเกื้อกูลให้เกิดความสำเร็จ ตามแรงแห่งสัจจะอธิษฐานปรารถนา พระบทมีขนาดหน้าตักกว้าง เจ็ดสิบแปด นิ้ว หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร สูง หนึ่งร้อยแปด นิ้ว สองจุดเจ็ดห้า เมตร สร้างด้วยอิฐหินเหนียวผสมเกสรดอกไม้บัว จึงได้มีชื่อว่าพระบท มาจากคำว่าประทุม ปฐมบท เหล็กเสริมภายในและใช้เกสรดอกบัวป่นละเอียดคลุกเคล้ากับยางบงน้ำแช่หนังวัวเผา น้ำแช่เปลือกเม็ก น้ำข้าวเจ้าต้ม หินเผาไฟป่นให้ละเอียด น้ำอ้อยเคี่ยวให้เหนียวผสมเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว ใช้ฉาบทาให้ผิวขององค์พระบท ด้วยกรรมวิธีแบบโบราณที่เรียกขานกันว่าปูนน้ำอ้อย